สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ครับผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะโรงกันนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ที่สำคัญรับพลังงานดีๆนะครับ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ เป็นพลังงานดีๆนะครับ ไปเติมเต็มหัวใจกำลังใจในการทำงานในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนะครับ วันนี้ขออภัยนะครับ เสียงหายนะครับ เจ็บคอนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามา พบกับคำทำนายดวงได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดปีมะโรงนะครับ ดวงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดวงการงานนะครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ผมอยากให้คุณ อยู่นิ่งๆนะครับ นิ่งๆนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานนะครับ คือ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ เวลาทำงานเนี่ยค่อยๆคิดนะครับ ค่อยๆหาทางออกนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ทำตามแผนที่คุณวางไว้นะครับ แล้ว งานมันจะไปได้ดีนะครับ รอบคอบนะครับ งานแต่ละชิ้นงานที่คุณจะปล่อยออกไปจากคุณเนี่ย ก่อนจะปล่อยออกจากมือคุณไปถึงหัวหน้าคุณเนี่ยนะครับ ให้ทำดีๆนะครับ ให้คิดพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ ระวังนะครับ หากท่านที่มีหัวหน้าผู้หญิงนี้นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้อาจจะถูกจู้จี้นะครับ จุกจิกนิดหน่อยนะครับ แต่การที่หัวหน้านะครับ ท่านมาจู้จี้จุกจิกกับคุณเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นห่วงคุณแหละนะครับ เป็นห่วงว่าเฮ้ย กลัวคุณจะทำงานผิดพลาดนะครับ กลัวคุณจะ เกิดเรื่องไม่ดีนะครับ แล้วทำให้คุณเสียกำลังใจในการทำงานนะครับ ที่เขามาตามจู้จี้จุกจิกคุณเนี่ยนะครับ คือเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณ เขาเป็นห่วงคุณนะครับ แต่แน่นอนบางทีหัวหน้าก็อาจจะตอบตรงๆไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมาอ้อมค้อมบ้าง ทำเป็นมาถามงานทำบ้างนะครับ แน่นอนคือเขาเป็นห่วงคุณนั่นแหละนะครับ เพราะเขาเห็นการทำงานของคุณแล้วนะครับ แล้วก็อารมณ์ของคุณนะครับ ที่ร้อนวู่วามนะครับ ก็กังวลว่างานเนี่ยอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็อยากจะบอกชาวปีมะโรงนะครับ ว่าอย่าใจร้อนนะครับ เวลาจะพูดอะไรนะครับขอให้คิดก่อนพูดนะครับอย่าวู่วามนะครับอาจจะเกิดเรื่องนะครับในที่ทำงานได้นะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับมีอะไรนะครับก็ยอมได้ก็ยอมบ้างนะครับหากคุณหลุดพลั้งนะครับพูดออกไปแล้วนะครับ ขอโทษนะครับ ก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายนะครับขอโทษบ้างก็ได้นะครับอย่าคิดว่าตัวเองถูกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับไม่งั้นจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตแน่นอนนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมอยากให้คุณวางแผนดีๆนะครับวางแผนในการทำโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ ที่ผมพูดว่าโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณทำโปรโมชั่นนะครับลองดูดีๆนะครับว่าเราเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับหรือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับธุรกิจขนาดเล็กนะครับเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ SME นะครับหรือว่าซื้อมาขายไปขายอาหารตามสั่งอะไรประมาณนี้นะครับลองดูตัวเราให้ดีนะครับหากสายป่านเราไม่เยอะนะครับเงินเก็บเงินถุงเงินถังเราไม่ได้เยอะนะครับการจัดโปรโมชั่นเนี่ยนะครับอาจจะลำบากเหมือนกันนะครับอาจจะเหนื่อยอาจจะกระทบกับเราได้นะครับแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับคุณอาจจะลองไป ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของ price นะครับก็คือการกำหนดราคานะครับการกำหนดราคาเนี่ยนะครับหากเรากำหนดถูกเกินไปนะครับเวลาจัดโปรโมชั่นเนี่ย อาจจะทำให้เราลำบากได้นะครับแต่ถ้าเรากำหนดแพงเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราแบบว่าต้องทำลดราคาตลอดนะครับลูกค้าอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นสินค้าไม่ได้พิเศษอะไรนะครับแต่ถ้าหากคุณ ตั้งราคาที่มันกลางๆนะครับแล้วจัดโปรโมชั่นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณขาดทุนนะครับอันเนี้ย มันจะทำให้คุณขายในราคาโปรโมชั่นก็ได้นะครับหรือขายในราคาหลักก็ได้ราคาที่คุณตั้งก็ได้นะครับมันจะทำให้สินค้าคุณเนี่ยเกิด value นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะทำธุรกิจนะครับหรือว่าทำการตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับขายสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเราต้องมองหลายๆเรื่องนะครับแต่วันนี้ผมฝากแกนเรื่อง price นะครับการตั้งราคาสินค้านะครับมันจะช่วยในเรื่องของคนที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กได้นะครับ ส่วนธุรกิจขนาดใหญ่แน่นอนเขาไม่ได้กระทบอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเตรียมในเรื่องของการทำโปรโมชั่นไว้มีเงินมีสายป่านนะครับบางทีเขาอาจจะใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการราคาก็คือดั้มราคาก่อนนะครับให้คนติดติดแล้วค่อยล่อไปอีกสินค้าหนึ่งอันนั้นก็ทำได้นะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับ ระวังนะครับการจะกระทบเขาเรียกว่าระวังคำพูดของคุณนะครับมีโอกาสที่จะกระทบกับทั้งนะครับ มีปากมีเสียงนะครับกับหุ้นส่วนได้นะครับคิดให้ดีนะครับคิดก่อนพูดนะครับคิดดีพูดดีทำดีนะครับอยากให้คุณเห็นอกเห็นใจนะครับหุ้นส่วนนะครับพนักงานนะครับทีมงานนะครับการที่เราเนี่ยนะครับมี จิตใจนะครับโอบอ้อมอารีนะครับมีจิตใจมีวิสัยทัศน์ที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยจะรักคุณนะครับและจะคอยช่วยเหลือคุณนะครับเกื้อหนุนคุณนะครับผลักดันคุณนะครับทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับสิ่งที่ผมจะฝากเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการสร้าง connection นะครับถามว่าทำไมผมเน้นทุกคลิปเลยนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะครับการมี connection ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่าเราทำงานประจำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหมดแหละนะครับหากเรามี connection ที่ดีเนี่ยการประสานงานติดต่ออะไรมันก็ง่ายขึ้นถูกไหมครับดีกว่าคนที่ไม่รู้จักไปติดต่อเนี่ยมันยากกว่านะครับการมี connection ที่ดีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้คุณง่ายขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างการทำธุรกิจแล้วกันนะครับหากคุณอยากจะขยายสินค้าขยายธุรกิจคุณสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าคุณมี connection ที่ดีเนี่ยมันจะขยายไปได้ด้วยรวดเร็วมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะมันไปยิ่งกว่าปากต่อปากอีกนะครับเพราะว่าสมมติว่าคุณรู้จัก connection คุณเนี่ยเป็น connection ที่แบบเขากว้างขวางอยู่แล้วนะครับกว้างขวางทั้งในประเทศไทยทั้งเอเชียทั้งต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไปเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นหา connection ไว้เถอะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้พึ่งพาเขาก็ได้นะครับแน่นอนนะครับเราไม่ใช่แค่จะไปพึ่งพาเขานะครับเขา win นะครับเราก็ต้อง win นะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับผมฝากไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ส่วนคนที่ตกงานนะครับที่อยากจะแบบว่าเอ้ยพอแล้วนะครับกับการทำงานประจำนะครับฉันอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวเหลือเกินนะครับหากคุณมีความรู้ดีนะครับศึกษาวางแผนมาอย่างดีแล้วนะครับก็ถ้ามั่นใจจริงๆก็ได้นะครับแต่ถ้าหากคุณยังไม่ได้พร้อมเลยนะครับยังไม่ได้มีความรู้ยังไม่ได้ศึกษาธุรกิจที่คุณแบบอยากจะเปิดให้ดีนะครับผมแนะนำในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่าเพิ่งเริ่มลงทุนนะครับ รอให้คุณพร้อมกว่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยลุยนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับอยากจะหางานประจำทำนะครับ สมัครงานเยอะนิดหน่อยนะครับในเดือนนี้นะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอาจจะท้อนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยทำไมสมัครไปเขาไม่เรียกเราเลยนะครับนี่เราไม่เก่งหรือว่าเขาไม่อยากรับเรากันแน่นะครับเดือนนี้ผมไม่อยากให้คุณท้อนะครับอยากให้คุณสมัครงานหลายๆที่นะครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยสมัครงานหลายๆที่โอกาสได้มันก็มีครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยนะครับเกิดการท้อซะก่อนนะครับหรือเรามีความพยายามไม่มากพอเนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะไม่ได้งานเลยนะครับเพราะว่าโอกาสได้งานใหม่ของคุณเนี่ยมันยากมากๆนะครับสมัครงานหลายๆที่แล้วไม่พอนะครับถ้าหากคุณยังพอรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับอาศัยท่านได้ก็อาศัยนะครับอาศัยคนรู้จักได้ก็อาศัยบ้างนะครับก็อาจจะทักไปถามว่าเฮ้ยมีตำแหน่งงานว่างไหมนู่นนี่นั่นนะครับอย่าคิดทะนงตัวอย่าอวดเก่งนะครับ พึ่งพากันได้ก็ลองพึ่งพานะครับระหว่างนี้นะครับถ้าหากยังไม่ได้งานนะครับ ผมอยากให้คุณกลับมาพัฒนาตัวเองนะครับให้โดดเด่นให้เก่งในเฉพาะด้านที่คุณอยากจะทำงานนะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับรายรับคุณนะครับถือว่าปกตินะครับไม่ได้มากไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับมาพอดีพอดีนะครับแต่รายจ่ายในเดือนมิถุนายนนี้เข้ามามากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ชาวปีมะโรงเนี่ยวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องจ่ายเนี่ยนะครับผมอยากให้ระงับไปก่อนนะครับค่อยไปซื้อเดือนถัดไปก็ได้นะครับซื้อสิ่งที่จำเป็นก่อนนะครับระวังนะครับคุณจะต้องใช้เงินฉุกเฉินนะครับเช่นค่ารักษาพยาบาลนะครับเจ็บป่วยนะครับค่าต่างๆที่แบบมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับอันนี้ผมฝากไว้นิดนึงนะครับแต่ถ้าหากคุณเตรียมการวางแผนการเงินมาดีแล้วนะครับใช้ตังใช้เงินนะครับที่ได้มาอย่างรัดกุมเนี่ยผมเชื่อว่าชาวปีมะโรงเนี่ยจะผ่านไปได้นะครับไม่ได้กระทบอะไรนะครับส่วนคนโสดนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ คุณอาจจะเครียดนะครับกับเรื่องงานนิดนึงนะครับเลยอาจจะยังไม่ได้เจอคนถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่นะครับหรือบางคนอาจจะเจอนะครับแต่ก็อาจจะเป็นแบบไม่ได้จริงจังกับคุณมากนักนะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็อย่ารีบร้อนนะครับอย่ารีบร้อนนะครับอย่าทำให้ไก่ตื่นนะครับอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยมันเป็นรักครั้งแรกนะไม่ได้ฉันต้องใส่เต็มนะครับค่อยๆนะครับเดือนนี้ผมอยากให้ค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันไปนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับก็มีความเครียดเรื่องงานนะครับเรื่องส่วนตัวพอสมควรนะครับหากเราเนี่ยเอาเขาเข้ามาในเวลานี้นะครับมันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ได้นะครับที่สำคัญคนที่เข้ามาเนี่ยถ้าเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะเจอคนที่ไม่ดีก็ได้นะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับส่วนคนที่มีคู่นะครับหรือว่าแต่งงานแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับต่างคนต่างเครียดนะครับต่างคนต่างยุ่งกับงานนะครับบางทีคู่รักคุณเนี่ยก็จะยุ่งกับครอบครัวนะครับก็คือเหมือนมีเขาเรียกว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับคู่รักก็เลยไม่ได้มีเวลาให้คุณมากนักนะครับก็เหมือนอาจจะมีเวลาเนี่ยต้องไปเคลียร์เรื่องของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ย มีอะไรกระทบกระทั่งกันเนี่ยนะครับมันอาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันได้นะครับระวังนะครับจะเหวี่ยงนะครับระวังทางแฟนคุณจะเหวี่ยงหรือดีไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะเหวี่ยงเขานะครับหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับอาจจะทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณลองเอาอกเอาใจคู่รักคุณบ้างนะครับพากันไปเที่ยวนะครับเวลามีปัญหากันนะครับสงบปากสงบคำไว้บ้างก็ดีนะครับบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องต่อล้อต่อเถียงนะครับอย่าพูดอย่าพยายามอย่าพูดเพื่อเอาชนะนะครับเงียบเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้นะครับแต่แปลว่าเราทั้งคู่เนี่ยจะพากันไปในเขาเรียกว่าในความรักที่สมบูรณ์นะครับตามที่คุณวางไว้นะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอาจเจ็บป่วยง่ายนิดหน่อยนะครับเนื่องจากคุณมีความเครียดสะสมนะครับเครียดในเรื่องของงานนะครับมัวแต่ยุ่งๆนะครับเลยไม่ได้มีเวลารีแลกซ์นะครับเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับลองปล่อยจอยนะครับทำใจให้สบายๆนะครับทำสมาธิจิตใจให้แน่วแน่นะครับ relax relax นะครับทำตัวให้ relax นะครับอย่าคิดมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะขอฝากชาวปีมะโรงนะครับและทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาฟังผมจนถึงนาทีที่13นี้นะครับขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณเคารพนับถือนะครับอำนวยอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับขอให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีนะครับสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เป็นประจำนะครับผมขอให้คุณนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับไปไหนมีแต่คนรักคนหลงรวยรวยเฮงเฮงครับทุกท่านสวัสดีครับผม